สบายดีทุกคน อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นมาแก้งานให้ เพิ่นมาเก็บงาน งานที่แบบว่ามันมีรอยแตกหน่อยหนึ่งเพิ่นก็เลยมาเก็บมาแก้ให้ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วเด้อพี่น้องเป็นอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าแล้ว
โอ้มันคา มันขอเนี่ย
โอ้ย ตากแอร์ออกมานอกก็สิเป็นไข้
เปิดมา อืมข้างล่าง ปิดเลย เปิดเลย มันน่าจะฟู มันคาหลอด นะ สอง แล้ว อืม
เดี๋ยวสิให้เขาเจ้าอั่น
เออ
เปลี่ยนตัวล็อกตัวนี้
ไอ้เหี้ยกูหันมันนะไปปั๊บเนี่ย กูหันล็อกมัน ห่อ
อยู่ข้างนอกแฮ่งร้อน กาวมันบ่พอเวลาตอนมันจะแตก มันเป็นฮอยแตกทุกคน มันแตกว่าหมุดเข้าไปอยู่ หมุดตัวน้อยๆแน่ๆมันเข้าไปอยู่ ดูมาดิ หมุดสิมาฝังอยู่เลย เอาเข้ามา มันแตกแล้วหมุดออกมามาฝัง มักแตกกับตัวเดียวเนี่ยแต่ว่าเป็นหยัง
อืม ทุกสิ่ง
ซุมมันล่าวได้จ้ะ
ก็ได้
ตัว ส่วนตัวมันล่าวตัว
เออโตในบัวมันบอก
อืมแล้วก็ซุม ข้างนอกกับขอบบัวมันก็มักแตกออก
เป็นคนเป็นทางสี
ล้าวนอกล้าวใน
เดี๋ยวเขาสิโอ้เป็น
อืม โอ้ยจะเป็นแดดเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้าบ่แม่นแดดนะ เอ้า เอาโพดเอาโพ รอยร้าว มันเป็นรอยร้าว อย่างไปอย่างมาก็ฮ้อนมัน
อืม
เนี่ยจะเป็นรอยร้าวตรงนี้
เปิดตัว เหมาะเนาะตัว ตัวมันก็ไม่เหลืองแก่ตัว
เอา เขียว
หึ
อันนี้โตหัวปิดอันนี้เด้ หัวปิดอันนี้นะ
บ่มีเลย
ปลาขึ้นมา
อุ้ย ลงไปกิน
อันนี้ยิ่งยิ่งอัดหมุดให้เลยนะ <laughs> หมุดมันเขาเขาไปอยู่ใน ยิ่งอัดให้เลยนะ
แล้วก็
หมุดมันเขาไปสอบไปอยู่ อ่ะโอเค นี่
พวกเขาเนาะ
แม่นเจอพอแล้วมันแตกแล้วหมดเจ้ามันมาซะมันมาแต่พืชมันหัวกุ๊กกุ๊ก แดง หลังเขามาหลังขึ้นมาแต่ในพื้นดินพุ่น
อืม
ลายตาเลยเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าขาหมดแดงอยู่ ขาหมดแดงหมดดิน ป้า
ออก
ตอนนี้ช่วง
หมดกัดนะคะหมด หมดแดงดิน
เต็มที่ได้เลย ได้เลย
แต่ว่าสำหรับอ้ำคือว่าลูก สิกลัวมันใส่ แต่สิกลัวกับบ้านกันอย่างไร
เห็นเลยแล้ว
ตะก้าวใช่ ก็สิกลัว มันจะเป็นมันมือใส่
อันมันเป็นกาวยาแนวตัวเดียวได้บ่คะ ตึม มองบ่
พดขึ้นมาบนเนาะ
แม่ มันก็มาแต่พื้น
เราบริษัท
บ่ได้ มีแผนจะเฮ็ดเรือนครัวบ่ซะเหมียว
คันต่อออกไปราคาเท่าใดคะ ต่อเดี๋ยวไปซื่อ
เอาประมาณจักเมตรส่ำเพียงกับอันนั้นบ่
แม่น
ไปก่อนเลยบ่ได้ผม เฮ็ดแต่หลังคาซื่อบ่
เฮ็ดแต่หลังคาออกไปแบบแต่ว่าเอาเหล็กเอาหั้นนะเอาเหล็กแล้วเทนะเอา เอ้ยอยากรู้ราคามัน อยากเฮ็ดไว้บ่อนนึ่งข้าวเพราะฝนฝนตกมันสิบ่มีบ่อนนึ่งข้าว
ได้เนาะเสามัน
แม่น เอาเสาเหล็กเฮ็ดเอา
ดินเจ้าฮอดไสซะ
ดินนะ ดินแบบใด
ดินเจ้าน่ะ
ดินนาเอนี่
เออ
แม่นเบิดลงไปพู้นเลย
เออเราก็สิส่งออกไปเลย
อืม
ก็ประมาณสี่เมตรห้าสิบคูณ
มีแต่หลังคามัน หลังคากับเทอันนี้แหละเทอันดินอันนี้
เทมาบ่ส่ำนี้
คันแม่นเทพร้อม
ตัวนี้ เป็นสิบเมตรเนาะ สิบห้าสิบคูณ
โอ้โก
สี่เมตรห้าสิบ
สี่เมตรห้าสิบ หากเอาบ่สุดนะคะมีแต่แบบเอาจั่งซี้ไปจั่งซี้ตัวนี้แม่น
เอออันนี้นั่นก็ โอ้โหบ่ เออ เอาไปเรียกว่าเอาเอาสุดเลยบ่
บ่
หนึ่ง สี่สามเจ็ดเมตร
อันนี้ โดน ตั้งแต่เรียน
ประมาณ
มา
ประมาณสี่หมื่นสาม
เท่าใดก็
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
นี่
อืม
เสามัน
เสาอันเอาเสาเหล็กจั่งซี้บ่เฮ็ดเสาเหล็กแบบทรงสี่หมื่นสาม รวมถึงอันเทพร้อม อืม
เขาวงว่า
มันใส่เสากลางนี่เลยนี่
อืม
ยาวน่ะสี่เมตรห้าสิบ
อืม
เออ ยาวหันเจ็ดเมตร
เจ็ด
กว้างสี่เมตรห้าสิบ โอเคพอ
สี่หมื่นสามเทพอ
ยุบความสมโคนมา
ตอนเขาเจ้าท่าอันเขาเจ้าใส่ให้แต่แรกเขาเจ้าใส่บ่แน่นเนาะ
อืม
มันเลยเป็นหูตะปงตะเป่งอยู่
ไม่แต่ก้าวมันออก ไม่หลายบุญอืม ไม่ดี
มัน
ใส่
ใส่ไปได้เลย
ใส่เขาใส่ซิลิโคนเลยเขาซุบเข้าไปเลย
ใส่เต็มก่อน
อืม
ใส่เอาไปก่อน มันจะยิ่งเลย เอาแล้วยางมัน อืม อืม
ทางข้างในคือมันอันนั้นเด้อทุกคนมันซึมตัวในบ่ได้ใส่โดน
ได้แล้วตัวใส่เข้าไป
มันซึมตั้งแต่มื้อพุ่นล่ะ
ใส่เข้าใส่เข้า
แต่บ่ทันมาเปลี่ยนนะก็จะหามาเปลี่ยนให้
ใส่เข้าใส่ ยิงเลย เออเออใส่ยิงเลย
บ่รายการเอานั่น กลางอยู่เรือนน่ะ
เดี๋ยวเราสงกรานต์เพิ่นจะมาเก็บสีเฮือนให้อีกรอบหนึงเพราะว่าสีเฮือนอยากอยากลอก
เนี่ย
มาเก็บสีเฮือนให้
ประมาณ
สีเฮือนข้างนอกเด้อทุกคน
สี่โมงครึ่ง
ข้างในบ่ค่อยมีปัญหา
ใส่เข้า
โอ้ย <laughs> อยากไปยังมาเหยียบอันนี้ตลอด <laughs> เดินไปเดิน เขาจะจะขึ้นไปอันทางหลังคาไปตอก เพดาน พอเวลาลมเข้ามาแล้วเสียงลมมันวู้กับนกเข้าไปอยู่ในหันคันเน้นทางนกเอาลงมาหน่อยเด้อ <laughs> อาจจะมีทางนกอยู่
เดี๋ยวขวาง ลง ตรงไอ้เรื่องเขา เรื่องเขา เอาตัวเตะเบียร์ ต้องผ่าตัด
ต้องต้องขึ้นไปตรวจว่า
อืม
เอาพวกหัวหัว
อ่า
เฮ็ดเวียกยามมันร้อนเด้อเว้ย
แม่น
คือประมาณประมาณจักสี่โมงแลงทำแดดมันอ่อนสี่ห้าโมง
ตะกี้เห็นว่าสิพ่นสีอยู่เฮือนเสาดาตาดำของแล้วว่า
อืม
บอกเขาคืนเดี๋ยว
แมทดิติด
เร็ววะ ที่บอกเอาไปมา
เอา สี่ ห้าอัน หนึ่งสองสามสี่ห้าพอดี โอ้บ่หาอัน
เหลืออีกอย่าลืมเอาคัตเตอร์ขึ้นไป วังหนึ่งนี่ฝนตกอยู่บ่ทางนี้ทาง
บ้านเอื้อนี่
แม่น
มันตกอยู่หำช่วงหนึ่งนะ
แห้งอยู่บ่
ก็แห้งเติบอยู่ได้ฟ้าห้องฝนตก
อยู่สวรรค์ที่น้ำออกท่วมทาง
ป๊าดไปแห้งอันน่ะบ่วันที่เก้านี่ได้หำคือจะว่าสิตกอีกอยู่
ที่อันเดียวกันนั่นแหละมันสิตกแห้งกันคือกัน
บ่ในปากซ่องบ่มีฝนปานใด
อืม
มันตกแห้งแต่เขตทางนี้ไป
บ่ พอมันตก
ขึ้นฮอดสวรรค์
ช่วงกลางคืนกับช่วงสีเช้า แม่นบ่
อืม
อ่าคือกัน
อืมเช้า ช่วงหัว
เออ ตกแห้ง
วันที่เก้านี่ก็สิตกอีกได้นี่ครับเก้ากับสิบนี่
สองมื้อ
เออตกเนี่ยมันเย็นเนี่ย
เนาะ
ฮ้อน
โพดโพแล้วได้นี่มันฮ้อนส่ำมีตะเวนสองหน่วยแหละ ปีนี้ตั้งฮ้อนกว่าทุกปี
ฮ้อนเลยสี่สิบสามองศาปี
อืม
ไปเข้ากลางอะไปผ่าตัดก็ได้
จากวัดไป แถวจุดเส้นชัยดอก ดอกดอก ปูมาวัดวัดสัตว์
เบิดแนวนอนเนาะ
<laughs> ใส่งานดุ <laughs> อันนั้นก็เด็กน้อยได้ไปหักถิ่มนะ
อืม
เขามาเลี้ยงแบ่เขาหาหักถิ่ม เจ้าของไปอยู่เฮือนมีแต่ไปล่องก็ไปล่อง <laughs> อันนี้เป็นแผ่นยิปซัมที่บอก
นั่น
อืม
ยิงอยู่ข้างนอกเขาบ่ได้
ฮะ
มันบ่ได้มันปลอดลมเขาบ่ได้ต้องเข้าไปยิงแต่ข้างใน
บ่
เออ
ทางในพุ่นนะ
อืมเข้าใน
ง่ายได้ดี
อืม
ไฟดำ เขาขึ้นไปน้ำเขามันก็
มันมันสิบ่ถือฝนมันสิบ่เปื่อยบ่คะ
บ่เปื้อยแค่นี้
เออ
เฮาถือก็มันบ่ได้แม่นว่าถือ ถือมันมันตั้งอันนี้เด้
คือ คือค่อยๆหน่อยๆนะ
อืม
มันอยู่ข้างใน อันนี้กันนกก็สิพ้นมาบ่สะอาดเขาดอกแม่มัน
อืม
มันคนเข้าไปก็ยังบ่ล้มเด้
นกกับลมมันลมเข้าไปแล้วเสียงอยู่คือรถใหญ่นี่อู้
บอลตรงนี้บ่เกี่ยวเข้าในบ่
อาจจะบ่ได้เห็นนะพี่น้องเด้อเพราะอยู่หลังคา
เข้าไปข้างใน
เข้าข้างใน สีเฮือนเพราะว่าเป็นแต่ข้างเดียวเนาะ
สงสัยมันสิถูกแดดหลายโพด
ที่จริงเนี่ยที่จริงข้างนั้นได้ควรสิแตกเนาะเพราะว่าทางนั้นมันร้อนกว่ายามมื้อแลงอันนี้มันแดดตอนเช้าเนาะ
เดี๋ยวสิใส่สกินโค้ดสิ
ใส่สกิมโค้ทแล้ว
แล้วทาสีมัน
ลงอะไรวะ อืม
ฮ้อนฮ้อน
เมื่อวานเนี่ยเอื้อยไปแห่พระเวทเมื่อวานจนสิตายเมื่อวาน
บุญพระเวทอยู่ไสซั่น
บุญพระเวทบัญชีสว่างนะครับใกล้ๆนี่
อืมคนบ่แม่นหลายไปโทบุญไทยเขาบ่
ฮอดบ่มีฮอดคน พอบันสะขึ้นก็แห่พระเวท <coughs> เมื่อวานเขาให้ไปบันสะขึ้นเมื่อวานนี่ มาเอื้อยมาขางัวตัวหนึ่งในเฮือนว่าซะบ่ได้ไปหรอกวะ รู้จักนางหลาลำละครอยู่บ่
ไทย
อันหลาลำละครผู้เป็นนักร้องหั้นนะ นางหลานะผู้เป็นกระแสเด้
เออลาวอยู่คนอยู่สวรรค์บ่หรืออยู่ไส
คนบ้านสะขึ้นหักเพิ่นปลูกเฮือนอยู่สวรรค์ตอน เพิ่นไปอยู่บ้านน้องเดินในสวรรค์
ลำละคร
แม่น
เรา แล้วบ่บ่ได้เบิ่งละครเลย
น้ำก็ใส่น้ำต้ม อันนั้นบ่เป็นหยังเดี๋ยวไอ้คัดเองก็ได้ตัวนี้
ตัวนี้มันสิขาดหัวแล้วเนาะแต่ว่า
อืม
มันบ่งาม
อันนี้คันแม่นคันแม่นตากแดดนี่มันกรอบแล้วอันนี้
แม่น
คันตากแดด
ตัวตัวนี้มันตัวดีอยู่
บ่
ตัวนี้คือว่า ตาตัวธรรมดาคือเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเป็นตัวเหนียว
อืม
เอาตัวเหล็กมาใส่ครับ
เลทตอนไหนคะ
ล้อตัวเก่ามันเป็นเหล็กผสม
อ๋อ
น้ำ
มันแล้วเขาขี้เมียง
เอาตัวนี้มาใส่ด้วย
เดี๋ยวหมดแล้ว
อืม มาปลากับเหนียวแล้ว
บ่มีหางนกวามขึ้นเทิงๆนะ
โบเลยเอาได้ ได้แต่เยี่ยม
เออ
เป็นแต่ห้อยขี่มัน
นะ เยี่ยม
สิไปไสต่อเฮือนไปเฮือนสาวตาดำต่อปะนี่
เนี่ย
อืม ป้า <laughs> จะมาอาบน้ำ
เดี๋ยวผมจะก่อน
อืม
ห่อนปวด
กินนุ่มบ่
กินนม
เฮ้ยอีกเรื่องอีกก็นุ่มเลย
<laughs> นมเย็นดิ นมเล็กตะซอยดิ
เล่นสว่างนะ เออมีไม่ได้บ่ บ่ชอบ โอ้
เฮ็ดเวียกก็ตากแดด ข้าเมื่อก็ยังตากแดดอยู่ <laughs> โอ้ตาย เมื่อไรพี่น้องมาที่นี่เพิ่นกะหลังสงกรานต์เหมือนสิมาแก้ให้ใหม่เนาะแก้พวกกันที่มันแตกลายแล้วก็เป็นรอยแตกร้าว รอยแตกร้าวหลังสงกรานต์ อันนี้คือมาแก้ตัวมันรั่วให้ก่อนกับว่ากับเพดานเทิงๆนี่ทุกคนเพดานอันจังซี่นะเพราะมันอยู่เทิงๆนะมันอัน บ่ได้อันนั้น เขาเจ้าตีให้บ่เบิด ไปที่นี่ก็จะมา ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ยังอยู่เด้ ต้องมาแก้ให้ใหม่